ไปดูเหตุการณ์ที่ระยองก่อนเพราะว่าเป็นเด็กนักเรียนสองคนแล้วเขาบอกว่าทำไมรถคันนี้ดูเหมือนกับใจร้ายกับน้องเหลือเกินขับมาแล้วชนน้องเกือบจะทับนะฮะแต่ไม่ได้ดูแลน้องเลยหวิดจะเหยียบซ้ำเด็กนักเรียนด้วยดูภาพจากกล้องหน้ารถก่อนก็แล้วกันคุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับนี่ฮะ สังเกตนะฮะรถมอเตอร์ไซค์ของเด็กนักเรียนล้มแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะโดยภาพนี้ถูกบันทึกเอาไว้จากกล้องหน้ารถแถวถนนราชบำรุงอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองดูอีกทีนะฮะนี่ฮะ ก็จะเห็นว่ารถ เอส ยู วี คันนี้จริงเขาก็หยุด
ค่ะ
คือถ้าไม่หยุดนี่คือทับหัวเด็กเลยแต่คำถามก็คือคุณผู้ชมฮะเห็นพี่กับน้องคู่นี้ไหมเดี๋ยวหยุดภาพตอนพี่กับน้องเขากอดกันหน่อยนะฮะโดยตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมครับจะเป็นเด็กนักเรียนสองคนซึ่งวันนี้เราเจอกับแม่ของเด็กนักเรียนก็คือคุณพิมพันธ์เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ในมือของน้องผู้ชายเนี่ยยังมีเด็กตัวน้อยอยู่ในมือด้วยนะครับโดยทางคุณแม่พิมพันธ์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านกำลังจะไปโรงเรียนแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นถูกรถ เอส ยู วี เหมือนชนไหม
อืม
อ่ะเพลภาพกลับไปอีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะ นี่ จริงๆเขาก็ไม่ได้ชนใช่ไหม แต่เหมือนกับมอเตอร์ไซค์เองก็เกิดการล้มลงโดยคุณแม่บอกว่าลูกชายขี่รถกำลังจะไปโรงเรียนตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุตัวเองมาเห็นกล้องหน้ารถแล้วรู้สึกสะเทือนใจที่รถคู่กรณีหวิดจะเหยียบหัวลูกชายแล้วไม่ลงมาดูแลเลยฟังเสียงคุณแม่หน่อยฮะ
ตอนนี้น้องก็มีเจ็บหัวเข่า สองคนเลยนะ ส่วนคนเล็กเนี่ยจะลึกนิดนึง แผลจะลึกนิดนึงเห็นเนื้อขาวด้านใน ส่วนคนโตเนี่ยเขาจะเจ็บข้อเท้า เนื่องจากรถรถมอเตอร์ไซค์ทับ
ตอนนี้คุณแม่แจ้งความแล้วเนาะ
เรียบร้อยค่ะ
คุณแม่ครับหลังจากที่ดูคลิปกล้องหน้ารถเนี่ยแล้วเกือบเห็นรถจะชนน้องแบบซ้ำเลยเนี่ยคุณแม่รู้สึกอย่างไรบ้าง
น่าโมโหค่ะ
อืม
จริงๆ คือ จะยังไงก็ตามทำไมต้องหนีอ่ะ
อืม
เออ
คือเขาไปเลยเนาะคุณแม่เนาะ
ใช่คือ
ครับ
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันพลเมืองดีเองซึ่งเป็นเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยนะครับเล่าให้ฟังบอกว่าวันนี้ตอนเกิดเรื่องคือตอนเจ็ดโมงครึ่งตัวเองก็จะไปส่งลูกที่โรงเรียนเหมือนกันส่วนน้องคนนี้คุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าจริงๆรถของน้องน่าจะเลี้ยวออกมาแล้วเข้าใจว่าเจอรถ
คุณ
เอส ยู วี คือจริงดูเหมือนกับยังไม่ได้ชนนะฮะแต่เหมือนกับเด็กเนี่ยล้มเลยแต่จังหวะที่ล้มเนี่ยถึงแม้ เอส ยู วี จะไม่ได้ทับน้องจริงๆควรลงมาดูหน่อยไหมเพราะว่าน้องเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับแต่รถคันนี้ก็ไปเลยซึ่งล่าสุดเองเนี่ยเขาก็เลยมีการเรียกร้องว่าอยากให้รถ เอส ยู วี คันนี้ออกมารับผิดชอบหน่อย